สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามารู้จักกับ เจ็ด วิธีล้างมืออย่างไรให้ไกลจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องล้างมือบ่อยๆด้วยคะ มือเป็นสิ่งที่เราใช้จับสัมผัสกับสิ่งของต่างๆมากที่สุดค่ะ หากไปสัมผัสกับเชื้อโรคแล้วไม่ล้างมือ จะทำให้ติดเชื้อโรคนั้นได้ค่ะ แล้วเด็กๆจะล้างมือตอนไหนมาฟังกันเลยค่ะ ก่อนและหลังรับประทานอาหาร หลังจากเข้าห้องน้ำ หลังจากการเล่น หลังจากการสัมผัสสัตว์เลี้ยง และหลังจากการไอและจามค่ะ วิธีล้างมือ ทำให้มือเปียกน้ำก่อน แล้วฟอกด้วยสบู่ จากนั้นล้างมือด้วยวิธีการ เจ็ด ขั้นตอนค่ะ ไปดูวิธีการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ สอง ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว สี่ หลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ หก ปลายนิ้วมือ ถูฝ่ามือ เจ็ด ฝ่ามือถูรอบข้อมือ เด็กๆ เราควรล้างมือบ่อยๆ ทำให้เป็นประจำเลยนะคะ จะทำให้ห่างไกลจากเชื้อโรคต่างๆ เช่น โรคไวรัสโควิด สิบเก้า โรคมือเท้าปาก แล้วพบกันใหม่กิจกรรมครั้งต่อไปค่ะ